อันนี้สภาพเคสนะครับ เคสอย่างดีเลยนะฮะ เคสหนังอย่างดีสภาพสีแบบสวยงามนะครับ แล้วก็ไอ้พวกที่เป็น ตัวล็อกนะครับ สังเกตนะครับดู เป็น วินเทจนะครับ เป็นสีออกวินเทจ ออกกึ่งกึ่งสนิมนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของ Kazuki นะครับ ขอบเย็บด้วย ด้ายถักนะครับ เป็น สีสนิมเข้ากับเคสนะครับ ถือว่าแบบว่างานนี้ พรีเมียมเลยนะครับ กล่องนี้ระดับใส่กีตาร์ระดับ high-end เลยนะฮะ ไอรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่น high-end ของ Kazuki แล้วนะครับ ก็คือสเปคดีสุดแล้ว แล้วก็ งานเนี้ยบ เป็นโรงงานที่ ผมเลือกนะครับ เป็นงานเนี้ยบ แล้วก็ ไม้ก็จะเป็น red cedar เห็นไหมครับ สีมันเข้ากับกล่องมากเลยนะครับ เข้ากับเคสมากเลย นะครับ สเปคคอ fingerboard อะไรเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็เป็น ซีรีส์ Allsoul นะครับ Allsoul อันนี้เป็น Allsoul 2นะครับ อันนี้เป็น cocobolo นะครับ ไม้ cocobolo ซึ่งเป็นไม้หายากแล้วก็ราคาแพงนะครับ ตัวนี้ ซึ่งมาอยู่ในรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น high-end ของ Kazuki เลย fingerboard ก็จะเป็น ไม้สีน้ำตาลดำนะครับ ก็คือ rosewood นั่นเองนะครับ headplate เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีโลโก้น้าศรนะครับ แต่จะมีอยู่ด้านในนะครับ เป็นซีรีส์นะครับ Allsoul 2 Allsoul 2 แล้วก็ NS NS ก็คือน้าศรนะครับ GA ก็คือสั่งผลิตให้เลยนะครับสำหรับ ลูกศิษย์แล้วก็ผู้ติดตามผมนะครับ อันนี้ก็คือผมลงทุนให้เลยนะฮะเนี่ย นะครับ ได้กีตาร์คุณภาพงานดี ระดับ high-end เลยนะฮะ ดูเนื้อไม้นะครับ ผมชอบตรงคอมากเลยนะครับ ตรงคอนี้ก็จะเคลือบออกมาเป็นสีนวลๆนะครับ นวลๆน้ำตาลนวลๆในกล้องมันจะดูเข้มๆ แต่ของจริงเนี่ยมันจะสีอ่อนกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ สวยมากเลยนะครับ มันจะออกน้ำตาลชมพูนะครับ ก็ดูที่ ลวดลายของไม้นะครับ เป็นเกรดคุณภาพเลยนะครับ พวกที่เป็นไม้ข้างกับไม้หลังเนี่ย นะครับ เกรดที่ตามศัพท์ของช่างดนตรีนะครับ ช่างทำกีตาร์ก็เรียกว่าเกรด 5A นะครับ เห็นไหมครับลายสวยลายชัด ก็ถ้าเป็น all solid แล้วเนี่ยก็จะเลือกไม้คุณภาพดีมาทำเลยนะฮะ ไม้หน้าก็จะเป็น red cedar นะครับ ซึ่งไม่ใช่ cedar ธรรมดา ถ้า cedar ธรรมดาก็จะไปอยู่กับกีตาร์ราคาถูกๆนะครับ red cedar ก็คือไม้มันจะมี เกณฑ์ถี่นะครับ ที่มีความ balance กันนะครับ แล้วก็ ก็เรียกว่า 5A นะครับ Red Cedar แล้วก็ ความแข็งแรงของไม้ก็จะ ดีกว่าเกรดธรรมดาทั่วไป สีก็จะออกเข้มๆหวานๆหน่อยนะครับ สวยนะครับสวยสุดยอดเลย อันนี้ก็มาแนะนำให้สมาชิกได้ดูกัน เบื้องต้นนะครับ รุ่นก่อนๆเนี่ยผมได้คอมเมนต์ไปในเรื่องของลูกบิดนะครับลูกบิดที่เขาให้มาจากรุ่นก่อนเนี่ย พอมา ถึงมือลูกค้าแล้วมันค่อนข้างที่จะมีรอยสนิมอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็ยังไม่ถือว่าคุณภาพดีมาก แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับพอมาล็อตนี้ก็เป็นลูกบิดที่ ดูใหม่ดูสะอาดกว่าเดิมนะครับ เขาก็คงพยายามแก้ให้นะฮะ แต่ก็ยังเป็นลูกบิด รุ่นเดิมอยู่นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น ลูกบิดอย่างดีได้นะครับราคาก็อยู่หลักพัน นะครับที่ใส่ให้มานี่ก็จะเป็นลูกบิดหลักร้อยเพื่อให้ประหยัดต้นทุนนะครับ กีตาร์รวมเคสนะครับราคาไม่ถึง 15,000 ถือว่าราคาดีมากนะครับสำหรับ รุ่นนี้ของ Kazuki นะครับเป็น high-end ของ Kazuki เลยนะครับ หมุดพินดูนะครับหมุดพินเป็นหมุดพินอย่างดีนะครับ ไม่มีเสี้ยนนะครับไม่มีเสี้ยนขัดมาเรียบนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็ พวก nut saddle ก็จะเป็นกระดูกนะครับ Kazuki จะเน้นความเรียบหรูนะครับดูง่ายสบาย ตาดูไม่เบื่อนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็น พวกกีตาร์ราคาแพงๆ 20,000 ถึง 70,000 เนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะใส่มุกนะครับ มันก็จะดูแพงขึ้นแต่อันเนี้ย แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ ราคาเราจะได้เอื้อมถึงกัน เห็นไหมครับตัดด้วยขอบพวกที่เป็นสีขาวนี่เป็นไม้เมเปิลนะครับ ขอบดำๆก็จะเป็นมะฮอกกานี ตรงนี้ครับขอบข้างๆ ถ่ายมาให้ดูแค่นี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวทำรีวิวเสียงให้ฟังกันอีกทีใน YouTube นะครับ